สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสู่สุขคนพี่น้อง ทักทายนะคะ ทักทาย FC ของยายบลสู่คนสู่มุมสู่แก่อุ้ยแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนพี่น้อง หนาวเลยเบิ่งดู <laughs> หนาว ยามมื้อเช้าจะสะพายแบบนี้นะคะ ชุดนอนผ้าคลุม เสื้อคลุม เสื้อกันหนาวอีกนะคะ หลังจากนั้นยังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง เพราะสวยมามันฮ้อน ก็ถอดถิ่มละบาดนี้ อาบน้ำอาบหยังได้ละบาดนี้ พ้อกันยามมื้อเช้านั่งกินกาแฟพี่น้อง นั่งกินกาแฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยนั่งถักผ้า นั่งถักผ้าไปสำพัง อากาศมันฮ้อนขึ้น สำพังได้กินข้าวอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง มื้อนี้แพลนมาจั่งใดแน่ สิเฮ็ดหยังแน่แต่ละเช้าแม่นบ่ มื้อนี้ยายบลคิดว่าจะปรุงปลาร้าเป็นชุดสุดท้าย เป็นล็อตสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าของจะหมดแล้วพี่น้อง ของจะหมดแล้ว บัดนี้พริกปลาทู ตอนนี้เหลือพริกปลาทูขั่วแห้งธรรมดาอยู่แค่โลเดียว โลเดียวก็คือสองแพ็ค บัดนี้ก็เหลือพริกปลาทูแมงดาอีกโลหนึ่งนะ โลหนึ่งคือเขาสั่งแล้ว บ่ทันได้แพ็ค บัดนี้ก็เหลือเป็นกระปุก บัดนี้พี่น้อง เหลือเป็นกระปุกก็เหลือบ่หลาย เพราะว่าคนกับบ้านก็มาซื้อไปคือกัน แล้วช่วงปีใหม่แม่นบ่ ช่วงปีใหม่ยายบลบ่อยู่ แล้วรอสิฮอดปีใหม่นี่บ่อยู่ ก็สิมีไว้ขายไว้บริการให้กับอันพี่ๆน้องๆเฮาก็เฉพาะปลาร้าบองพี่น้อง เฉพาะปลาร้าบอง เพราะว่ายายบลบ่ได้อยู่เฮ็ดละเด้ กลับมาจากพุ้นละไปหาพ่อใหญ่แล้ว จั่งสิได้ลงมาปรุง ลงมาเฮ็ดขายกันต่อ มื้อคืนนี่ สิเว้าสู่ฟัง มื้อคืนนี่คุยกันกับพ่อใหญ่ เรื่องแผน เรื่องว่าวางแผนการเจอกันนี่แหละพี่น้อง ว่าจะเจอกันแบบใด อยู่จั่งใด บ่อนใดแน่ บาดนี้เราก็ถามเนาะว่า นี่เราก็บอกเรื่องของเรา เราว่าเนี่ย ฉันจะไปฮอดเมืองไทยวันที่ 21 บ่าย 2 โมง แล้วก็รถโรงแรมจะมารับ มารับไปอยู่โรงแรม ไปเทส หรือว่าสวอบเบิ่งโคโรนาเนาะ เบิ่งโควิดก่อนว่ามีเชื้อ มีบ่เชื้อบ่ อีหยังบ่ บาดนี้เราก็สิพักอยู่ในโรงแรมนั่น คือโรงแรมนี่เป็นโรงแรมที่อยู่พญาไท อยู่ถนนนี่หยังก็เดี๋ยวยายบลเบิ่งก่อน โรงแรมสุโกศลพี่น้อง อยู่โรงแรมสุโกศล แล้วก็ส่งให้ยายบลเบิ่งแหละ แต่ยายบลบ่ใครได้มีเวลาได้สนใจนะพี่น้อง บ่ได้สนใจว่าชื่อโรงแรมอีหยังอีหยัง แล้วส่งให้แต่โดนแล้ว บัดนี้ เมื่อคืนนี้ก็เลยมาเบิ่งกันนะคะนี่คือรายละเอียดที่เราส่งมาให้พี่น้อง รายละเอียดทุกอย่างที่เราส่งมาให้ว่า จังสี่จังสี่จังสี่อย่างหนาอย่างประมาณสี่นะพี่น้องบาดนี้ ยายบนก็เลย มาถามกันว่า เธอพักอยู่โรงแรมนี่แล้วเฮาสิไปโรงแรม ต่อนี่แม่นบ่อหย่างประมาณนี้เนาะ บาดนี้เราก็ถามว่าโอเคแม่นตกลงจังสั่นจังซี่ พอดี คุยกับพี่ทั้ง ที่เราอยู่หนองจอกแม่นบ่ที่แรกก็คิดว่าแม่นเราสิ จองโรงแรมอยู่ใกล้ๆสนามบิน ที่แรกเราก็คิดนะคือเหมือนกับว่าแต่ก่อนยังไม่โควิดเนาะเรามา แล้วก็เห็นเขาไปชู้ป้ายเอิ้น ญาติพี่น้องหรือแฟนไป เอิ้นอยู่ไปรอรับอยู่ทางเข้าทางออกผู้โดยสารขาออก ลากกระเป๋าออกมาก็คือเจอผู้สาวหรือเจอญาติเจอหยังไปรับประมาณนั้นแล้วคือเราคิดคือเราคิดเรามโนไว้เราคิดไว้ว่ามันจะเป็นอย่างสั่นคือแต่ก่อนแต่มันไม่ใช่บัดนี้พอเราเข้ามานั่นแล้วเราถึงรู้ว่าโอเคมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ จริงๆแล้วว่าฉันไปฉันก็จะได้เห็นเธอโบกมือรู้นี่รู้นี่อย่างประมาณรู้สึกรู้นี่ว่าไงนี่อันนี้ก็เลยว่า คือเราวาดฝันมโนไว้แบบหวานสวยหรูล่ะโรแมนติกล่ะเนาะ <laughs> อันนี้มันบ่แม่นพี่น้องมันบ่แม่น พอลงจากเครื่องแล้วปุ๊บมันบ่ ทางโรงแรมโชเฟอร์เขาก็จะไปรับมาโรงแรมเลยแล้วก็มา test มา swab ก่อนแล้วก็เอาไปตรวจถ้าผลตรวจบ่หยังก็จังสิได้ออกจากห้องหรือจังสิได้ออกจากบริเวณกักขังนี่อย่างประมาณนั้นมานี่ ยายบนเราก็เลยถามยายบนว่าแล้วยูสิขึ้นมาเนี่ยเธอสิขึ้นมาเนี่ย เธอจะมาจากบ้านเธอมากรุงเทพเนี่ยมาเจอฉันเนี่ยเธอสิมาแบบใดเธอสิมารถ ประจำทาง หรือเธอมีสนามบินใกล้บ้านบ่เธอจะนั่งเครื่องบินมาหรือเธอจะนั่งรถประจำทางมา อีหยังเนาะแล้วก็ถามมานี่ก็เลยว่า บ่ฉันจะนั่งประจำทางมา แล้วฉันก็จะไปนอนอยู่บ้านเพื่อน พออยู่ สวอปแล้ว ผลตรวจนี่ยังออกแล้วผลขึ้นนึงไปแล้วเฮาก็จังเจอกันแล้วก็ แพนไปต่อที่หัวหิน มานี่ เราว่าโอเคคันสั่นฉันสิได้หายกังวล ฉันสิได้หายกังวลว่าเธอจะมาแบบใดแบบใดอย่างหน่อยเธอก็มีเพื่อน บาดนี้ก็เลย คุยกันตามนั้นเนาะบาดนี้เมื่อคืนมันมาเป็นจั่งซั่นพอดียายบุญก็คุยกับพี่ชุติมาเนาะที่เพิ่นอยู่ กรุงเทพนะคะอยู่หนองจอกบัดนี้มาเบิ่งว่าโรงแรมที่พ่อใหญ่บุกกับบ้านพี่เพิ่นห่างกันแฮงนะคะห่างกันแฮงยายบุญจะต้องย้อนรถกลับขึ้นมาอีกนะคะต้องย้อนกลับขึ้นมาหาโรงแรมที่เราอยู่อีก บัดนี้ก็เลย ยายบุญก็เลยโทรไปทางโรงแรม คือพ่อใหญ่อ่ะเราบุกแต่เราผู้เดียวเพราะว่าเราต้องกักตัวไงเราต้องกักตัวซึ่งโรงแรมนี่ก็แพงอยู่เด้พี่น้องแพงอยู่ คืนหนึ่งไม่รวม breakfast นะไม่รวมอาหารเช้า 1,448 บาทต่อ1คืนต่อ1คน ยายบลก็เลยโทรไปเมื่อคืนยายบลก็เลยโทรไปถามรายละเอียดว่าเนี่ยเพื่อนฉันจะมา บุกโรงแรมนี่มากักตัวอยู่โรงแรมนี่ แล้วฉันจะไปรอรับเขาฉันก็จะไปบุกฉันจะไปพักอยู่โรงแรมนี่คือกันฉันอยากรู้ค่าใช้จ่ายค่าพักว่าคืนหนึ่งเท่าใดฉันจะบุก ฉันจะจองแค่คืนเดียวคือฉันจะจองแค่คืนวันที่21พอเช้าวันที่22เราก็จะเช็คเอาท์อย่างประมาณนี้ ทางโรงแรมเขาเลยว่าโอเค ถ้ามารอแฟนคือพี่เป็นคนไทยใช่ไหมมาจากไทยเราใช่ไหมบอกใช่พี่จะ ไปจากโคราชอันนี้ก็เลย ถ้าเป็นคนไทยเขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนไทยเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะพี่ก็แค่ เรามีใบรับรองจากแพทย์ว่าเราฉีดวัคซีน2เข็มมาแล้ว2โดสแล้วก็คือโอเค ก็เลยว่าจังสั่นกับบ่ยากแม่นบ่เขาเลยว่างั้นพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะผมจะให้พนักงานโทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่โทรไปติดต่ออีกทีนึงชี้แจงรายละเอียดแล้วก็การบุ๊ก วันนี้ก็เลยว่าโอเค วันนี้ยายบุญก็เลย คุยกับพ่อใหญ่ก็เลยโทรไปคุยกับพ่อใหญ่ว่าเนี่ยฉัน เปลี่ยนใจแล้วฉันรู้ช่องทางแล้วว่า ฉันจะไป พบคุณได้ยังไง เราก็เลยถามมา เธอจะมาแบบไหนก็เลยว่าโอเคฉันจะบุกโรงแรม ฉันสอบถามมาทางโรงแรมเขาแล้วว่า ฉันสามารถเข้าไปพักได้โดยที่ไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรมากมายแค่ฉันโชว์ ไปรับรองแพทย์ในการรับวัคซีน2เข็มฉันก็สามารถพักได้ คืนหนึ่ง 1,448 บาท แล้วว่าโอเค คันสันฉันก็ยิ่งดีอย่างประมาณนี้แล้วว่าโอเคฉันก็ดีใจฉัน happy ที่อยู่กับฉันจะได้อยู่บ้านเดียวกันเพราะ ตรวจได้อย่างแล้วเขาก็จะได้ไปต่ออย่างประมาณนี้นะแล้วก็ว่า เธอต้องการแท็กซี่นำบ่แท็กซี่แบบว่าพอเธอมาถึงกรุงเทพแล้วเธอต้องการแท็กซี่จาก โรงแรมไปรับเธอบ่รับมาโรงแรมคือฉันนี่ ก็เลยว่าโอเค อาจจะบางที่ฉันอาจจะ ต้องการลงรถจากโรงแรมแต่ยายบนมาคิดว่าถ้าเอาจากโรงแรมนะมันแพงพี่น้องมันก็แพงเนาะเพราะว่าเขาจะบวกเลยเขาจะชาร์จค่าแท็กซี่กับค่าโรงแรมเพราะว่ายายบนรู้นะ ถ้า รถแท็กซี่ไปเขาร่วม กับโรงแรมน่ะเขาจะชาร์จสำหรับแท็กซี่ค่าสมมติว่าค่าแท็กซี่อ่ะแท็กซี่มันเอา800โรงแรมก็จะเอา200เป็น1,100จังซี้ เขาก็จะแบ่งกันจังซี้นะพี่น้อง หั่นล่ะแต่ว่าถ้าเฮาไปเองถ้าเฮาไปถึงหมอชิตแล้วหรือว่าไปถึงกรุงเทพแล้ว เฮาสามารถ จะไปรถตู้หรือจะไป รถเมล์หรือรถหยังก็ได้ให้ไปใกล้โรงแรมนั้นที่สุดเราจังค่อยไปนั่งแท็กซี่หรือนั่งวินไปก็ได้คือกันนะคะพี่น้องกันนี่ก็แล้วแต่ความว่าเฮาจะประหยัดหรือว่าจะเอาความสะดวกไปถึงกรุงเทพปุ๊บเฮา เอาแท็กซี่ไปส่งเลยก็ได้จังซี่นะเฮาก็ให้ค่านั่นเข้าไปแต่พ่อใหญ่เราก็ support เรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างพี่น้องเรา support ค่าใช้จ่ายทุกอย่างบ่ต้องกังวลแต่เฮาก็อยาก save แน่นิดนึงก็คือค่าใดมันบ่จำเป็นอันใดเฮาพอเฮ็ดได้อันใดเฮาพอประหยัดได้ไอ้บนก็อยากประหยัดจังซี่นะพี่น้องแต่มันก็บ่เป็นเงินของเฮาดอกบ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้อง เหมือนกับว่าเที่ยวที่ยายบนมาจากพ่อใหญ่อันเตอเนาะมาจากอันภูเก็ตเนาะ ที่ยายบนนั่งรถนอนมาพี่ประจำทางมาจากภูเก็ต มานอนอยู่ มาถึงโคราชตี 2อ่ะพี่น้องตี 2ตี 3บัดนี้รอรถเข้าบ้านรอรถมาปะไทยตั้งแต่ตี 3จนว่า8 โมงเช้าเป็นหยังคือบ่มีรถเพราะว่ารถช่วงโควิด เขาเคลื่อนคิวรถพี่น้องเขาบ่แล่น เขาบ่แล่นเพราะว่าคนก็บ่มีผู้โดยสารบ่มีเขาก็เลยเลื่อนตั๋วรถเอ้ยหยังก็เลื่อนคิวรถนะ จากที่เคยแล่น7 โมงก็ย้ายไป8 โมงจากเคยย้าย8 โมงก็ย้ายแล่น8 โมงย้ายไป9 โมงเสียมันบ่มีรถคือเฮาถ่าเพราะว่าหยังถ่าเพราะมันบ่มีรถ บัดนี้ก็มีดราม่าแล้วว่ามีผู้ชาย support มีเงินแต่เป็นหยังคือให้ตัวเองลำบากเป็นหยังคือบ่นั่งเครื่องเป็นหยังคือบ่นู่นนี่นั่นอันนี้คือมีดราม่ามีการเว้าการจาแบบกระแทกแบบเสียดสีมาก็มีแต่ยายบน บ่จำเป็นนะคะบ่จำเป็นเฮารอก็บ่เป็นหยัง เฮารอก็บ่ได้เสียเวลาหยังมากมายบ่ได้แบกได้หามมันบ่ได้หนักหยังนั่นล่ะก็เลยเอาที่ตัวเองสบายใจแล้วก็สะดวก อันนี้ก็คือกันเดี๋ยวยายบนจะ พิจารณาเองว่าจะไปแบบใดแต่พ่อใหญ่น่ะเราโอนเงินมานะคะเราโอนเงินมาให้เฮาเฮาก็ใส่ใจไป แต่ว่าอันใดเฮาประหยัดเฮาก็จะประหยัดแหละพี่น้อง ไปพักอยู่โรงแรม โรงแรม เนี่ยบอกปึ๊บก็ลืมปั๊บแล้วล่ะ ไอ้บนน่ะเป็นคนขี้ลืมเด้พี่น้อง โรงแรม ลืมไว้ เราก็จะไปต่อที่โรงแรมหัวหิน ไปต่อที่โรงแรมหัวหิน หัวหินอินเลิฟพี่น้อง หัวหินอินเลิฟอยู่ที่ ถนนนี่อย่างสิแล้วส่งมาให้เบิดเลยพี่น้องส่งมาให้เบิ่งเบิดสุอย่าง หมู่บ้านแล้วกับเตรียมพร้อมแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าลากไม้เนาะกระเป๋าเดินทาง สุโกศลโอ้ยนี่แหละยายบลก็ลืม โรงแรมเราส่งมาให้เบิ่งเบิดรายละเอียดทุกอย่างทุกอย่างพี่น้องซื้อโรงแรม บอนอยู่บอนหยัง สุโกศลนะนี่เป็น โรงแรมระดับ5 ดาวพี่น้องโรงแรมระดับ5 ดาวเลยทีเดียวนะ บัดนี้ไอ้ โรงแรมหัวหิน จะไปต่อที่หัวหินนะคะหัวหินอินเลิฟ นี่อันนี้เป็นโรงแรมหัวหินพี่น้องหัวหินอินเลิฟ อันนี้เป็น สุกุศลนะคะโรงแรมสุ กุศลอันนี้คนละอันอันนี้ยุ่งเทพอันหนึ่งยุ่งหัวหินเนาะ เมื่อคืนนี่ หลังจากที่คุยกันแล้วนะเมื่อกี้แล้วหัวก็นอนว่าหันได้พี่น้องหัวก็นอนว่า6 โมงเช้านี่ ก็เลยว่าเป็นหยังเขาตื่นขึ้นมายังเห็นอ่อนเห็นไอ้นั่นอยู่ก็เลยว่าเอา ก็เลยกด love หัวใจไปให้เล่าแล้วก็เลย อ่านข้อความอ่านสติกเกอร์อ่านนี่หยังเฮา แล้ววันนี้เพิ่นว่า ฉันนอนบ่หลับ ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่นอน ฉันอยากนอนแต่ว่าฉันนอนบ่หลับฉันคิดถึงแต่หน้าเธอพะนะพะไงแล้ว ก็เลยว่าบอกว่านอนสามันดึกแล้วมันดึกที่ประเทศเพิ่นเนาะเฮาก็แจ้งสินะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเดี๋ยวจะ คุยกับพี่ชุติมาทั้งน้องจอกอีกเทื่อนึงนะคะว่า เรามีแผนที่บ่ต้องให้พี่เพิ่นห่วงแล้วนะคะจะไป นอนที่โรงแรมนั้นเลยนะคะโรงแรมสุโกศลเลยนะคะพี่ชุติมาไม่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่เด้อเดี๋ยว น้องจัดการ เดินทางไปถึงที่กรุงเทพแล้วก็จะ ไปต่อที่โรงแรมนั้นเลยนะคะไปพักอยู่โรงแรมนั้นเลยนะคะพ่อใหญ่กะ คงจะหอดก่อนเพราะว่าพ่อใหญ่เล่าลงเครื่องบ่าย 2แม่นบ่แต่เย่บนไปนี่ประมาณถึงที่กรุงเทพก็ประมาณ4 โมงเย็นเหมือนที่ไปภูเก็ตเที่ยวนั่นแหละเพราะว่ารถนี่มันจะมีเยบนจะไปนั่งรถที่ปะทายนะคะกลางทางเลยบ่แม่นต้นทางเลยไปนั่งอยู่ที่ปะทายนี่รถจากอุบลมาก็จะไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นนอนยาวไปเลยถึงหมอชิดทีเดียวนะคะไปถึงหมอชิดแล้วก็จังค่อยว่ากันแล้วก็ไป มุ่งตรงไปที่สุโกศลโรงแรมเลยนะคะพี่น้อง อันนี้คือการแผนการวางแผนนะคะที่ จะเจอกันนั่นแหละ นะ บางหันพอเราเอิ่นไปเบิ่งอันนั่นเราได้ผักมาพี่น้องเราได้ผักหยังผักกระเดา ผักกระเดากำลังออกซ้อมดอกแล้ว สิลวกแล้วเอิ้นว่าอันเอิ้นไปลวกผักกระเดาคนอื่นลวกบ่ถือปากแล้วว่ามันขม <laughs> ยายบนลวกแล้วว่ามันแซ่บว่าซั่นแซ่บเพราะว่าหยังเฮามีเทคนิค เรามีเคล็ดลับในการลวกสะเดาไม่ให้ขมจนเกินไปให้มีรสกลมกล่อมพี่น้องอยากรู้บ่ว่าเคล็ดลับที่ยายบนเฮ็ดคือแบบไหน เนาะ อันสิลาบปลาดุกมื้อนี้สิลาบปลาดุกลูกสาวไปซื้อผักไปซื้อพวก ผักเคียงๆน่ะพี่น้อง สิลวกลาบปลาดุกกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆว่าซั่น เมื่อคืนนี่เลยบ่แล้วพี่น้องมึงดูปกติแล้วยายบนสิเฮ็ดเนี่ยจะได้คืนละผืนเด้สิได้คืนละผืนงามบ่สีนี่พี่น้อง เอาก็คลิปนี้ก็เว้าป้าปนปนเปกันไปนะพี่น้องเนาะเว้าสู่ฟังว่าความคืบหน้าแล้วก็การ ไปมาแต่ละมื้อเฮ็ดหยังไปจังไดมาจังไดประมาณนี้นะพี่น้อง นั่นล่ะแล้วก็เดี๋ยวจังไดมื้อนี้ยายบนเฮ็ดปลาลงปลาร้าแล้วมื้ออื่นก็จะทำธุระตัวเองให้เรียบร้อยก็คือจะต้องไปเคลียร์นะคะส่ง ค่างวดหน้าหรือว่าค่า สินเชื่อ หน้าที่ยายบนเฮ็ดอยู่นี่พี่น้อง มื้ออื่นยายบนจะไปเคลียร์แต่ว่าปกติแล้วก็คือ ทุกวันที่23 24 25 3มื้อนี่คือไม่ให้เกิน3วันนี้เราต้องไปจ่ายงวดหนึ่งเท่าไหร่ 9,000 นะคะงวดหนึ่ง 9,000 เป็นระยะเวลา6ปีพี่น้องที่ยายบนส่งมานี่เพิ่งได้4ปีนะคะได้4ปีเหลืออีก2ปีที่ต้องส่งเดือนละ6เดือนละ 9,000 บาทเป็นระยะเวลา6ปี มื้ออื่นจะไปเคลียร์ก่อนที่ยายบนจะลงไปหาพ่อใหญ่เพราะว่า ถ้าเกินวันที่25ปรับวันละ100พี่น้องปรับดอกมือละ100ยายบนต้องไปจ่ายก่อนจังสิลงไป ท่านละ อันนี้คือธุระที่จะต้องไปทำแล้วก็จะไปเข้าร้านเสริมสวยสักหน่อยหนึ่งไปเฮ็ดหยังสิไปสระผมสิไปตัดเล็บ ไปสระผมสิไปตัดเล็บ ไปสาสางร่างกายจักหน่อยหนึ่งพี่น้องให้มัน สะอาดสะอ้านให้มันโอเคจักนิดนึงเนาะเข้าเมืองตาเหลียวก็ต้องเหลียวตาตามในเมื่อเราเข้าสังคมแบบไหนเราก็ต้องทำตัวให้มันคล้ายคลึงเขานิดนึงถึงสิบ่ใส่เต็มร้อยก็ได้จัก 20% ก็ยังดี ประมาณนั้นเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะตามนั่นล่ะ มาคุยสู่กันฟังยามมื้อเช้า ก็เป็นเรื่องของตัวเองล่ะ ฝากน้อยนึงสำหรับเรื่องของน้องเขานะคะ สำหรับเรื่องของน้องที่โดน ของ นี่ลูกสาว นี่ลูกสาวเล่านะคะ ใส่ละ คือเหลี่ยมแท้ นี่ลูกสาวนะคะ ลูกสาวเล่าแชทมาบอก ฝากขอบคุณ FC นะคะ ฝากขอบคุณ FC ที่แนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เขาเนาะ น้องเขาก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ดีขึ้นแล้ว รักษาตัวอยู่วัดป่าอุบลนะคะ กะหลวงพ่อเพิ่นก็ถอดของถอดหยังให้ แต่ยังบ่เต็มร้อยนะคะ ก็ต้องทำไปเป็นขั้นตอน ยังบ่ได้ออกมาพี่น้อง ตามนั้นแหละพี่น้อง เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ยายบลเฮ็ดธุระตัวเองก่อนบัดนี้